สวัสดีครับผมครูเอกนะครับประจำทางชั้นเรียนเลขพยากรณ์และทางช่อง YouTube ครูเอกเลขพยากรณ์นะครับผมสวัสดีวันจันทร์ที่ สิบเอ็ด นะครับ มีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับผมส่วนทาง ช่อง YouTube ก็เป็นเช้าวันอังคารที่ สิบสอง นะครับมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับช่วงนี้เป็นช่วงเดือนที่สามแล้วเข้าไตรมาสสุดท้ายของช่วงแรก นะครับก็อากาศก็จะเริ่มร้อนๆขึ้นมานิดๆนะ แต่บางที่ก็ไม่นิดนะ <laughs> บางที่ก็ร้อนมากนะครับก็ให้ทุกคนทำใจร่มๆนะครับ แล้วสิ่งดีๆจะเข้ามาเนาะคิดพูดทำดีครับผมโอเควันนี้เป็นเลขกลุ่มที่ขอมาทางชั้นเรียนนะครับเป็นเลขกลุ่มลงท้ายเก้าแปด ก็คือ สี่หนึ่งเก้าแปด นะครับก็จริงๆครูเอกเป็นคนที่ชอบเลขแปดเก้าเก้าแปดลงท้ายอยู่พอสมควรนะ แต่ตัวเองก็ไม่ได้มีโอกาสใช้ <laughs> นะครับเพราะว่าเลขคู่คู่นี้เอาจริงๆถ้าแปดเก้าเก้าแปดเนี่ยอยู่แถวท้ายๆเนี่ยแรงผลักดันเขาเยอะมากเดี๋ยววันนี้มาชมรีวิวกันว่าถ้ามันอยู่ท้ายๆจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับผมโอเคพูดถึงที่มาที่ไปของเลขกลุ่มนี้กันก่อนนะครับเลขกลุ่มนี้ประกอบไปด้วยเลขคู่สามคู่นะครับที่ไม่ซ้ำกันเลยก็เป็น สี่หนึ่งหนึ่งสี่ นะครับผมหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งแล้วก็แปดเก้าเก้าแปดนะครับส่วนถ้าจะเป็นเลขคู่สามตัวนะครับก็จะเป็น สี่หนึ่งเก้า เก้าหนึ่งสี่ แล้วก็หนึ่งเก้าแปด แปดเก้าหนึ่งนะครับทั้งเลขคู่สองตัวเลขสามตัวนะครับเลขกลุ่มเลขคู่เนี่ยทั้งทั้งหมดที่อยู่ในกลุ่มสี่ตัวเนี่ยคุยทำไว้หมดแล้วสามารถกลับไปดูย้อนหลังได้เพื่อประกอบการพิจารณานะครับผมส่วนวันนี้เรามาเข้าสู่การรีวิวเลขสี่ตัวหน้ากับท้ายกันนะครับ สี่หนึ่งเก้าแปด นะครับมุ่งมั่นเชื่อมโยงนะครับก็ เป็นลักษณะของการที่มีความแรงจุดอะไรพวกนี้จุดประกายในชีวิตเนี่ย หรือจุดประกายความคิดก็ทำได้เก่งนะครับนะมาดูกันเนาะขอพูดถึงสี่ตัวท้ายก่อนนะครับสี่หนึ่งเก้าแปดนะครับลงท้ายเลขแปดนะครับเป็นคนไหวพริบดีกล้าได้กล้าเสียนะครับมีความต้องการในใจค่อนข้างสูงนะแล้วก็ ข้อดีนะอีกข้อหนึ่งก็คือเวลาที่เขาตัดสินใจทำอะไร เขาจะตัดสินใจทันที เมื่อเช้ามีเคสที่ปรึกษาผมเรื่องเลขสามกับเลขแปดผมมองว่าเลขสามเนี่ยถึงเขาจะกล้าตัดสินใจอะไรเนี่ยมันก็จะไม่เชิงแบบ จัดหนักจัดเต็มนะมันเหมือนกับแบบว่าเอาเอานี่แหละเออลองดูลองดูอะไรเงี้ยคือมันอาการความห้าวหาญน่ะ ก็ระดับหนึ่ง ก็คือเขามองแล้วว่าไอเนี่ยเขาทำได้แล้วเขาจะทำมัน แต่ถ้าเป็นแปดเนี่ย มันจะหนักกว่าเลขสามที่ว่า กล้าก็จริงแต่กล้าจะกล้าแบบได้ไม่ได้ไม่รู้ทำก่อน นึกออกใช่ไหม <laughs> ได้ไม่ได้ไม่รู้ทำเอาหมดอะ คือใจใหญ่มากอะ ติดเบรกมันจะติดยากกว่าเลขสามหน่อย แต่เลขสามเนี่ยไอ้เรื่องของการลงมือทำอะไรพวกเนี้ยถ้าไปอยู่แถวกลางๆเนี่ยมันจะดูเด่นกว่าเลขแปดคือมันแล้วแต่ตำแหน่งนะถ้าถ้าใครที่เรียนในชั้นเรียนจะทราบดีนะครับแล้วแต่ตำแหน่งแต่ถ้าอยู่ท้ายเนี่ยเรื่องของใจในการตัดสินใจสัญชาตญาณในการแบบเฮ้ยเอาเลยเอาเลยเอาเลยเนี่ย จัดหนักจัดเต็มเนี่ยผมว่าแปดเนี่ย ทีเด็ดกว่านะครับแต่คราวนี้จุดอ่อนของเลขแปดก็แน่นอนไอ้คำว่ากล้าของเขานี่แหละมันจะติดเบรกได้น้อยมากๆคือสมมุติว่าคนห้ามเนี่ย คนห้ามเต็มสิบสมมติเต็มสิบนะคนห้ามไปเต็มสิบเลย จะหยุดเขาได้ก็ต่อเมื่อ คุณใช้ความสามารถคุณเต็มที่ว่าจะหยุดให้เขาคุณต้องแบบเหมือนล็อกคอ <laughs> กอดคอก่อนอะไรอย่างเงี้ยถึงจะพอหยุดได้แต่ก็ไปไม่ได้ก็เหมือนโดนเขาลากไปอยู่ดีนึกออกใช่ไหมอาการจะเป็นแบบนั้นเป็นคนที่ห้ามยากมากครับ ห้ามยากพอๆกับพวกเลขเลขแข็งแข็งเลขเลขแบบเลขหนึ่งเลขเจ็ดอะไรพวกเนี้ยห้ามยากนะครับ คือแต่ข้อดีคือไอ้พวกเลขหนึ่งเลขเจ็ดข้อดีคือมันแน่วแน่ไงแต่นี่คือ มันเป็นความต้องการแล้วล้วนอยากทำงี้แล้วต้องได้ทำอะไรพวกเนี้ยพอมันห้ามยากปุ๊บ ถ้าเมื่อไหร่ที่มันหลง เลขแปดนะเมื่อไหร่ที่หลงทางนะคนท้ายเลขแปด มันจะหลงมันจนหนักเลยอะ สิ่งที่ควรมีนะ สิ่งที่ควรมีแทนที่จะเป็นการไปโดนห้ามโดนอะไรโดนอะไรพวกเนี้ยนะ หรือไปขัดขวางคนเลขแปดนะผมว่าให้เขาทำสมาธิให้ดี คิดพูดทำดี ให้เขาคิดใหญ่ก็ได้แต่คิดการใหญ่เพื่อให้เกิดสิ่งดีๆนึกออกใช่ไหมอย่าให้เขาเป็นคนที่แบบคิดโลภคิดคือถ้าคิดไปทางลบเนี่ย มันจะจมดิ่งไปเร็วมากแต่ถ้าคิดไปเชิงบวกอ่าทำประโยชน์แบบนี้ให้ใครเพื่อใครได้อะไรบ้าง ทำอะไรมันแบบ ดูสร้างสรรค์ดูจรรโลงอ่ะ แล้วมันจะเป็นการดีครับ นึกออกใช่ไหมเออราหูมันต้องไปอย่างนี้ ลากไปชวนอ่ะอยากทำออกทำไปออกกำลังกายไปอะไรเงี้ยเออออกกำลังกายเพื่อให้นี่นะเอาไปหาเงินไปตั้งใจหาเงินกันเออได้เรื่องเชิงบวกอ่ะผลักดันเลยเพราะพวกนี้มันจัดหนักจัดเต็มอยู่แล้วแต่เรื่องเชิงลบอ่ะต้องระวัง ห้ามได้นี่ห้ามนะครับก็พยายามหักห้ามไว้นะครับถ้าห้ามตัวเองไม่ได้คนรอบข้างก็ห้ามแทนด้วยนะครับคนท้ายแปดเนาะ แต่โชคดีนะครับกลุ่มนี้ผมบอกหลายๆครั้งในชั้นเรียนว่า ถ้าเกิดว่าท้ายคุณเป็นอะไรก็ได้แต่ถ้าแนวคิดคุณเป็นเลขเก้า มันมักจะถูกเขาเรียกว่าอะไร ถ้าเกิดไปทางดีมันจะดีเลย มันจะดีมาก เพราะว่ามันจะไปได้หลากหลายอย่างเช่นสมมติเมื่อกี้เราผลบุญเลขแปดถ้าบอกว่าไปทางหาเงินเนาะไปทางหาเงินหาทองหรือว่าไปทำความดีอะไรเงี้ยที่แบบ เล่นใหญ่จัดหนักจัดเต็มอ่ะสร้างโบสถ์สร้างวัดสร้างทำสมาธินู่นนี่นะเอ้ยเราจะทำสมาธินะตอนนี้เราจะสวดมนต์เราจะไหว้พระคือตั้งใจว่าโอ้จะสวดมนต์จะตั้งใจบวชตั้งใจเรียนศึกษาพระธรรมอะไรเงี้ย ทั้งๆที่เป็นเลขแปดนะแต่ถ้าเขาไปทางบวกแบบเนี้ยพอตำแหน่งแนวคิดเป็นเลขเก้าปุ๊บเขาจะสามารถทำได้อย่างหลากหลายหลายทาง ทำให้บรรลุได้ก็ได้นะ ถ้าเปิดไปทางพุทธศาสนาหรือทางศาสนาถึงทางความดีนะมันถึงขั้นนู้นได้เลยนะเพราะแรงผลักมันเยอะมาก เมื่อกี้ก็เลยเมื่อเกิดเกิดเรื่องหาเงินใช่ไหมถ้าเกิดว่าหาเงินตั้งใจนะตั้งใจดีๆ ช่องทางในการหาเงินก็หลากหลาย แล้วเป็นไปได้นะพอมีแนวคิดเป็นเลขเก้าคือช่องไหนไปได้เข้าไปไงเลขเก้าอ่ะมันเป็นทางออกอ่ะ แนวคิดแบบมีทางออกอ่ะคิดดูถ้าราหูมีทางออก มันจะเด่นขนาดไหนนี่ผมถึงชอบไงแต่แน่นอนครับด้านด้อยมันก็ต้องมีเหมือนกันผมนึกบอกว่าถ้ามันไปทางบวกอ่ะดีแต่ถ้ามันไปทางลบเราคิดดูว่าช่องทางในการไปทำสิ่งไม่ดีมันหลากหลายไง เลขนี้ก็เป็นอีกเลขหนึ่งที่ต้องระวังในเรื่องของทำบุญทำบาปนะ เพราะทำบุญมันต้องส่งผลเร็วเพราะมันพลังเป็นเยอะแต่ถ้าทำบาปอะ แน่นอนมันก็ต้องส่งผลกลับมาไม่ดีเร็วเหมือนกันเพราะคุณเล่นใหญ่อะ เหมือนเวลาเราเจอ คุณ อันนี้ผมพูดติดตลกนะแบบเคยเห็น TikTok นะ TikTok เมื่อหลายปีก่อนละที่มันมีคลิปที่ไปถ่าย ถ่ายหมา หมาที่มันกันอยู่ข้างทางแล้วแบบจะแกล้งมันอ่ะ ก็คือไปแกล้งให้มันเห่าให้มันวิ่งตามก็ขี่มอไซค์แกล้งขี่มอไซค์แล้วให้มันวิ่งตาม อย่างนั้นแหละ <laughs> เป็นเชิงแบบนั้นเลย เล่นกับมันมันเล่นคืนอย่างหนักอ่ะนึกออกใช่ไหม พระเจ้าลงโทษอย่างหนักอ่ะถ้าไปทางไม่ดีนะอันนี้ผมเตือนไว้เลยคนที่มีเลขเนี้ยท้ายคุณต้องไปทางบวกอย่างเดียวนะครับถ้ามีราหูท้ายคุณต้องไปพยายามไปทางบวกครับอย่าไปทางลบเลย เพราะมันสุดพอมันสุดแล้วมันจะยากมันจะถอนตัวลำบากนะครับอ่าอันนี้คือสองตัวท้าย จุดต่อมาของเลขกลุ่มนี้คือข้ออีกข้อหนึ่งที่ผมว่าเป็นจุดเด่นนะก็คือมันมีเลขหนึ่งในการถ่ายทอด คิดใหญ่หาทางได้ดีแล้วตั้งใจทำ ถ่ายทอดอะไรได้ชัดเจนสมมุติว่าคือภาพในหัวมันถูกถ่ายทอดมาแบบเป๊ะเป๊ะเป๊ะเลย ทำแบบนี้ไปแบบนี้ทำแบบนี้ไปแบบนี้ทำแบบนี้ไปแบบนี้ เร็วมาก มันเหมาะกับคนที่หนึ่งต้องการจะทำอะไรให้แบบทันทีทันใด คิดปุ๊บขอให้ได้ทำนะคิดปุ๊บขอให้ได้ทำมีหลักมีเกณฑ์ในการทำที่ชัดเจน ข้อนี้ จัดไปนะครับแล้วทีเด็ดกว่านั้นก็คือตำแหน่งสุดท้ายเป็นเลขหนึ่งเนาะเป็นการเชื่อมโยงเป็นการ connection พื้นฐานของตัวเองเป็นเลขไม่ใช่มันเป็นเลขสี่นะ เพราะนั้นคนเนี้ยเด่นเรื่องของการสร้าง จินตนาเอ้ยสร้างฝันที่อยู่ในไม่ใช่จินตนาสร้างฝันของตัวเองหรือสิ่งที่ต้องการ ถ่ายทอด ได้ดี เหมาะกับงานที่มันต้องเน้นประสานงานด้วยเน้นการสร้างโครงการอะไรต่างๆ พวกเชื่อมโยงโครงการใหญ่ๆอะไรพวกเนี้ยอันเนี้ยทำได้ดีทำได้เก่งนะครับ ยิ่งถ้าเกิดว่าเป็นพวกสมมุติว่าเทียบกับคนคนนี้เป็นสำนักสำนักข่าวสำนักหนึ่งก็เป็นสำนักข่าวใหญ่ๆช่องสามอย่างเงี้ยช่องสามที่ดังๆเลยช่องสาม ช่องไหนอีกอะ ไอ ที เอ่อ ไทยทีวีไม่ดังเท่าไหร่ <laughs> จะบอก ไอ ที วี ก็ไม่ได้มันไทย พี บี เอส เนาะเดี๋ยวนี้ ช่องสามนั่นแหละ ที่ที่เป็นฟรีทีวีนะที่ ฟรีทีวีเก่านะผมว่าน่าจะเรื่องข่าว น่าจะสุดแล้วนะครับลองมาอาจจะเป็นช่องเจ็ดเงี้ย ช่องเก้าช่องห้าก็ลดลงไปช่องสามคือดังสุดอะ นึกภาพไว้ใช่ไหมก็คือประมาณนั้นน่ะ ก็เป็นลักษณะของ Big Project ที่สามารถ Connection เชื่อมโยงคนอื่นได้เก่ง นะครับผมอ่ะนี่คือแนวคิดด้านหลังอ๋อลืมไปบอกลืมบอกข้อด้อยไปข้อด้อยกลุ่มนี้แน่นอนก็คือให้ระมัดระวังการสื่อสารด้วยส่วนหนึ่ง เพราะคุณน่ะเวลาคุณพูดอะไรคุณไปหมดไง ถ้าเป็นคนดีมันก็ดีตรงที่ว่าเฮ้ย มันถ่ายทอดให้จากชัดเจน คือเหมือนเวลาเราไปเสนอเขาคนคนนี้ไปเสนออะไรที่ไหนมันมักจะแบบว่าคนที่นั่งฟังโปรเจกต์รู้สึกโอ้โห คนนี้เก่งมากทีเด็ดทำให้ได้อย่างที่พูดนะครับอะไรเงี้ย แล้วคนจะได้งานเพราะการ present เขาดี นึกออกใช่ไหมเออเขาพูดไปจากมีลำดับขั้นตอนมีนู่นนี่นั่นยังไงแล้วก็มี passion ในการถ่ายทอดที่แบบจริงใจด้วย นะครับถือว่าได้งานดีนะสุดท้าย นะครับก็คือไอ้ไม่ใช่สุดท้ายดิก็คือด้านหน้านะครับไม่สุดท้าย <laughs> ด้านหน้านะครับบุคลิกคนเรื่องนี้ เอ่อ จะเรียกว่ายังไงดีอ่ะ เป็นออกทรงผู้บริหาร ผู้นำ อ่าออกทรงแบบผู้บริหารผู้นำ ที่แบบว่าเข้าถึงมวลชนได้ดี อ่าเป็นเหมือนคุณสังเกต สมมุติว่าถ้าผมอยู่ในสายการศึกษามันจะเป็นแบบนี้ครับมันจะมีผอ.อยู่ประเภทหนึ่งที่ไม่ค่อยคุยนานๆคุยทีแล้วออกไปคุยหน้า หน้าเสาธงทีไร ทุกคนจะต้องนิ่งเงียบฟังนักเรียนต้องนิ่งเงียบยืนตากแดดเหงื่อแตก รู้สึกว่าไม่โอเค เวลาเจอแบบเนี้ยไอ้พวกนี้จะไม่ใช่สไตล์สี่หนึ่งเก้าแปดที่เป็นบุคลิกแบบนี้บุคลิกสี่หนึ่งเก้าแปดเหมือนตัวเองมีตำแหน่งก็จริงแต่ เวลาที่เขาออกไปพูดออกไปอะไรเงี้ย มันจะมีน้ำพูดน้ำเสียงคำพูดที่ฉะฉาน เสียงดัง แต่มันดูมีเอกลักษณ์โดดเด่นและเขาพูดดีนะ เขาพูดดีเขาพูดแล้ว นักเรียนฟังอ่ะแล้วเขาพูดไม่นานพูดแป๊บเดียว เออเป็นอาการแบบเออน่าเคารพ น่าเคารพไม่ได้น่ากลัวไม่ได้แบบไม่ได้เชิงน่ากลัวขนาดนั้นมีความมั่นมั่นมีความมั่นใจ มันน่าเกรงขามอ่ะ อืม แล้วก็พูดเป็นนะไม่ได้แบบนิ่งไม่พูดเลยนี่พูดเป็น ผมถือว่าบุคลิกผู้นำที่ถ้าเกิดว่าในสีตัวหน้าเช่นเป็นศูนย์ เก้า สี่ หนึ่ง เก้า แปดอะไรพวกเนี้ยเออโอเคกลุ่มเนี้ย ได้ระดับผู้บริหารระดับหัวหน้าครอบครัวระดับหัวหน้างานอะไรพวกเนี้ยอันนี้เหมาะเหมาะสม เข้าคนอื่นได้เวลาใครเห็นก็รู้สึกเกรงอกเกรงใจ นะครับแต่แน่นอนล่ะพอมันเป็นกลุ่มนี้มันก็เลยจะแบบไม่ค่อยเด่นในเรื่องของแรงดึงดูดภาพลักษณ์เท่าไหร่ นะครับในรูปภาพเราอาจจะไม่ไม่โอเคมันก็เลยไปส่งผลในอีกเรื่องต่อไปเรื่องพิเศษเรื่องเสริมก็คือเรื่องของความรักนะครับ บุคลิกไม่ค่อยดึงดูดแต่ถ้าคุณมองว่า มันเป็นบุคลิกของผู้นำครอบครัว มันเป็นบุคลิกที่แบบว่าเออเราต้องการใครสักคนหนึ่งมาดูแลเรา อ่ามาปกป้องเราอ่ะเชิงนี้ได้ สไตล์นี้แหละไม่ว่าจะเป็นชายเป็นหญิงนะ <laughs> แต่ถ้าเป็นหญิงก็จะออกแนว กดสามีหน่อยๆนะครับสลับตัวเองจากช้างเท้าหลังเป็นช้างเท้าหน้าในในอดีตประเพณีอดีต คือผู้หญิงเป็นช้างเท้าหน้าเอาไง <laughs> สามีเป็นช้างเท้าหลังฟังอย่างเดียวอะไรประมาณนี้แต่เขาก็รักครอบครัวนะเลขกลุ่มนี้ข้อดีคือเขารักครอบครัว เขารักครอบคือถ้าได้ครอบครัวแล้วเขาจะรักครอบครัวรักคนที่เขาเลือกมาแล้วเป็นอย่างนี้ชอบแสดงออกซึ่งความเป็นผู้นำนะครับในครอบครัวตัวเอง แต่ถ้ามันยังไม่มีแฟนมีคู่ก็แน่นอนแหละมันอาจจะแบบ ถ้าใครต้องการคนที่ต้องการดูแลเรื่องนี้ตอบโจทย์แต่ถ้าคุณแบบว่าต้องการเพื่อนคู่คิดไม่ไม่ไม่คิด <laughs> คิดแทน <laughs> เป็นประเภทคิดแทนคู่นะประมาณนี้นะครับก็แล้วแต่คนชอบแล้วกันนะกูไม่ฟิกนะว่าจะต้องขนาดนี้อะไร อ่ะสุดท้ายนะครับเรื่องของการเงินเคยเกริ่นไหมตั้งแต่ต้นคลิปแล้วว่าเลขการเงินกลุ่มนี้หาเก่งมาก หาเก่งมากๆครับเต็มสิบให้สิบเหมือนกันกลุ่มนี้เต็มสิบให้สิบเหมือนกันนะครับวิธีการหาหลากหลาย แต่อาจจะมี drop นิดนึงคือวิธีการใช้จ่ายนะครับถึงแม้จะมีเลขบริหารจัดการเช่นเก้าแปดแต่เก้าแปดเขาไม่เด่นเรื่องของการเก็บแบบเก็บหอมรอมริบขนาดนั้นไม่ขนาดนั้นเขาจะเอาเงินไปใช้ในสิ่งที่เป็นประโยชน์และสำหรับการลงทุน ในระยะยาวเช่นเขาอาจจะเป็นคนที่ชอบซื้อของเยอะๆอย่างเช่นซื้อทิชชู่อย่างเงี้ยเขาจะไม่ซื้อแค่กล่องสองกล่องเขาจะซื้อมาเป็นแพ็คเลย แพ็คใหญ่ๆใช้ได้หลายๆเดือนอะไรเงี้ยซึ่งมันก็อาจจะแลกไปด้วยก้อนเงินที่มันมากกว่า แต่มันอาจจะไป save ในระยะปลายไงเพราะไม่ต้องซื้อแล้วไง แต่บางบ้านก็คือซื้อมาแล้วก็ซื้อมาถมไง <laughs> อันนี้ก็ต้องระวังนะครับซื้อมาถมเอาซื้อแล้วไม่ใช่เหรอซื้ออีกอะไรก็ยังมีอยู่ตั้งเยอะเลยนะอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นการบริหารจัดการก็ให้กลางๆแล้วกัน นะครับภาพรวมของกลุ่มนี้เต็มสิบให้แปดนะครับของเรื่องการเงินเนาะอ่ะโอเคก็นี่คือภาพรวมทั้งหมดของเลขกลุ่มนี้นะครับที่ขอเข้ามาเนาะน่าจะตอบโจทย์ไม่มากก็น้อยนะครับลองพิจารณากันดูว่าชอบหรือไม่ชอบอย่างไร นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาฟังแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง YouTube กูอีกด้วยนะครับแล้วพบกันในคลิปถัดไปจะเป็นคลิปอะไรนั้นรอติดตามทุกวันนะครับแล้วคุยกันไปหาพวกเราทุกวันนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากครับสวัสดีครับ